ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น ฮานอยพิเศษนะครับของวันที่ 20 นะครับ ผมให้เลข ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 3 กับ 8 นะครับ รอง 4 นะครับ ส่วนชุดเจาะก็มี 5 3 5 8 5 4 1 3 1 8 1 4 7 3 7 8 7 4 นะครับ ส่วนตัวกันก็มี 4 3 4 8 3 8 5 1 5 7 1 7 นะครับ ตัวกันของฮานอยพิเศษนะครับ แล้วก็เราก็จะไปต่อกันเลยนะครับฮานอยปกตินะครับของวันที่ 20 เหมือนกันครับ ให้เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 8 กับ 9 นะครับ ตัวรองคือ 4 ครับ <laughs> วันนี้ 8 กับ 9 มันยังไงกันเนี่ย 4 ด้วย <laughs> ตัวเจาะก็มีนะครับ เจาะชุดเจาะก็มี 18 19 แล้วก็ 14 นะครับ 38 39 34 28 29 24 นะครับ ส่วนตัวกันก็มี 08 09 04 กับ 48 49 แล้วก็ 89 นะครับ ตัวกันของฮานอยปกตินะครับ ครับเราก็จะไปต่อด้วยฮานอย ของ VIP วันที่ 20 เช่นกันครับ นี่นะครับ ครับ ฮานอย V วันนี้ผมให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือ 2 กับ 8 นะครับ การ ตัวกันตัวเจาะนะครับ ก็มันสลับที่กันหน่อยนะครับ <laughs> ยังไงก็เล็งกันให้ดีนะครับ <laughs> ครับก็ ตัวกันก็มี 27 28 แล้วก็ 87 นะครับ ตัวเจาะก็มี 20 26 แล้วก็ 80 86 90 96 นะครับ ของ VIP นะครับ ยังไงก็เล็งๆหน่อยนะครับ <laughs> ครับ เดี๋ยวเรามา ทันไหมครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับ เพื่อจะได้ ไม่สับสนนะครับ อันนี้ของฮานอยพิเศษนะครับ ส่วนอันนี้ฮานอยปกตินะครับ ทันไหมครับ แคปหน้าจอทันไหมครับ อันนี้ V นะครับ ครับยังไงก็เดี๋ยว เย็นนี้คืนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ เฮงๆทุกท่านครับ